ค่ะวันนี้นะคะพี่ดาจะพามาแนะนำร้านนะคะ ช่วงนี้โควิดทุกคนต้องป้องกันตัวเองด้วยนะ เดี๋ยวพี่ดาพามาดู นี่ก็คือหน้าร้านของพี่อันดาเป็นสาขาที่สอง เป็นสาขาที่สองนะคะ สาขาที่หนึ่งอยู่ที่ปากพยูนนะชื่อว่า อันดาโฟน นี่ก็คือหน้าร้าน เดี๋ยวพี่ดาพาไปดูในร้านนะ พี่อันดามีขายจำนำซ่อมโทรศัพท์เติมเงินด้วยนะคะ ใครอยากเข้ามาในร้านพี่อันดานะ เดี๋ยวพี่อันดาจะ และพี่อันดานะจะบอกเลยให้ว่าพี่อันดาขายโทรศัพท์ด้วย ใคร อยากซื้อโทรศัพท์มาที่ร้านพี่อันดาได้เลยนะ ชื่อว่าอันดาเสือดาโมบายนะคะ ตอนนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะนะใน YouTube เพราะว่า พี่อันดาเพิ่งเข้ามาใหม่เรื่องเมื่อวานนะคะ อันนี้ก็คือ ร้านของพี่อันดา เดี๋ยวพี่อันดา เดี๋ยวให้ตากล้องนะ อยู่ข้างนอกแล้วพี่อันดาจะเข้าไปแนะนำร้าน นะคะก็คือตู้ของพี่อันดา มีซิมโทรศัพท์แล้วก็มีเคสด้วยนะ เป็นรูปต่างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีรูปต่างๆเลย มีแบบใสเอาไปทำเองก็ได้นะแบบนี้ แล้วก็มีซิมวันทูคอนะ แล้วก็มาต่อกันที่ตู้นี้นะคะ ตู้นี้มันก็มี การ์ดหูฟังมีครบเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นซิมที่ยังไม่ได้ลงนะ อันนี้ก็เป็นซิม เอ๊ะ อันนี้ก็เป็น อะไรอะฟิล์มนะคะ มีหลายรุ่นเลยนะ นี่นะคะ ใครมาซื้อร้านพี่ดานะ รับรองว่าถูกแน่นอน ถูกกว่าที่อื่นเลยนะคะ ใครจะมาซื้อก็มาซื้อได้ พี่ดาขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้พี่อันดาด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ ช่วงโควิด-19 แบบนี้ เราระวังโควิดกันด้วยนะ บ๊ายบาย